สวัสดีจ้า มื้อนี้เเต้วจะพาทุกคนไปเที่ยวบ้านเกิดของเเต้วที่จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเมืองทอง นั่งเครื่องจากสนามบินดอนเมืองไปถึงสนามบินร้อยเอ็ด ใช้เวลาในการเดินทาง1ชั่วโมงจ้า เดี๋ยวเราสิเข้าไปในเมืองก่อนแล้วก็จั่งกลับบ้านจ้า ไปซื้อของเอาไปกินอยู่บ้านก่อน จากในเมืองออกไปบ้านใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณ30นาทีจ้า อันนี้มาถึงหมู่บ้านที่เเต้วอยู่แล้วจ้า อันนี้ก็คือบ้านของพ่อกับแม่จ้า มื้อต่อมาแม่ก็ไปหาหน่อไม้มาแกงสู่กินจ้า ได้กินอาหารอีสานบ้านเราแซ่บหลายจ้า เดี๋ยวมื้อนี้คุณตาของน้องอลันจะพาขี่รถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งออกไปเล่นทุ่งนาจ้า เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอีสานบ้านเรานำกันจ้า
โอ้มีบัวพร้อม
ต้องแหลงต้องแหลงหมดอาลั่นมา ต้องแหลง เป็นดำหน้าด้วยนะ
พาดงามค่ะคุณ หน่อไม้ พาดหน่อไม้แม่งามคักแท้
ช่วยด้วย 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 ผู้ใดกันหัวมาว่าคนที่ร้องสิ
พี่น้องกำลังมาซอยดำหน้า แล้วก็มีเจ้าภาพนั่นก็สิฮ้อนหลายกว่าบ้านก็เมืองเพิ่นอยู่ดอก ตั้งโฮมดำหน้า อากาศฮ้อนเดี๋ยวนี้40 องศามื้อนี้ ผู้หนึ่งขี่รถผีบ่อเขาเมียแล้ว
เป็นหยังคือขี่บ่เลยวีบ่เมีย
เป็นลม กู้เนี่ยก็สร้างหัวมันเถอะ
เด็ดต้นเขาไปเสียกับรักลงก็ได้ งานแต่คนเดินไม่ไปนี่หรือว่าแบบนี้เลย
โอ้โห โอ้ยไปขี่ไหมครับ ไปขี่ไหมแม่บอกให้
เอ้ยมันจะบ่ได้ ภาษาผมมาลั่นอยู่ ว้าวพวก
เดี๋ยวจะพาน้องอลันไปดูรถไถนาทนดำนา นี่คือการหาบกา แผนกหาบกาไปให้ผู้เพิ่นดำนาจ้า
เดี๋ยวเพิ่นมาห้องพี่ก็ได้
อลัน รถแทรกเตอร์ หนุ่มขี้เหงากับสาวจันทร
จักหน่อยรถสิบล้อ
ไปดูตา
บึ้ง
โอ้ย
ว้า
อลันว่าสวัสดีตอนเช้า นกไอมานใหญ่
นี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนอีสานอยู่ง่ายกินง่าย คำว่าไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราก็ยังใช้ได้เสมอ แต้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศดีๆไว้ท่าเบิ่งยามคิดฮอดบ้านพอได้คลายเหงา หวังว่าคลิปนี้ทุกคนคงจะชอบ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า